สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหลังเลิกงานนะครับ ก็โอ้โห ไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ สังเกตดูนกอะไรเลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสพักสักหนึ่งวันนะครับขอไม่ออก ออกนอกพื้นที่นะครับวันนี้อยู่ในบ้านนี่แหละนะครับ ก็มาดูนกเชลยนะครับที่ ผมไปต่อนกที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือนกสายภู ทั้งหมดเลยครับพี่น้องครับ นะที่เหลือไว้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ตัวด้วยกันนะครับณตอนนี้ นะครับที่ ถามว่าคัดไหมก็คือดูเบื้องต้นแล้วสวยทุกตัวแหละครับพี่น้องครับ นะสวยตามสูตรตาม อะไรอยู่มันก็แตกต่างกันไปนะบางตัวก็ได้จุดนี้บางตัวก็ได้จุดนั้น นะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คืออยู่ที่จิตใจของนกนะครับนะวันนี้ผมก็เลย มาดูหน่อยนะครับมาไม่รู้ว่าขันอะไรหรือยังผมไม่ทราบเลยเพราะว่าผมไม่ได้อยู่บ้านเลยครับพี่น้องครับ เสาร์อาทิตย์ก็ลุยป่าใช่ไหมครับอ่าส่วนเลิกงานมาถ้าผมไม่ไปฝึกนกใช่ไหมครับผมก็ออกไปหาทำคลิป ซึ่งไม่ได้อยู่บ้านเลยนะครับตรงนี้ นะก็มีทั้ง นกที่ปล่อยไปนะครับผมปล่อยไปประมาณตัวสองตัวนะครับนกที่ต่อได้นะครับต่อได้ประมาณ สี่ห้าตัวนี่แหละครับพี่น้องครับ นะซึ่งนกที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะมีเชลยทั้งหมดอยู่สี่ตัวนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้เอานกนะครับไล่แดดด้วยนะครับโอ้แดดหมดแล้วครับตรงนี้ นะครับก็จะมีเจ้าสองนะครับเจ้าสองฝั่งนั้น นะครับแล้วก็เจ้าอุบลนะครับเผื่อได้ไปออกทริป วันอาทิตย์ที่ถึงนี้นะเจ้าเจ้าอุบลนะครับส่วนเจ้าสองนั้นยังไม่ได้ไล่นะครับเดี๋ยวไปไล่ก่อน นะครับก็คงจะ ได้ ออกกันนะครับเนาะ วันนี้ก็ มาตรวจสภาพดูหน่อยครับพี่น้องครับว่า จะเป็นอย่างไร นะครับตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเชลย เจ้าน้ำพอง นะครับปลดล็อกครับแต้มแรก นะครับได้ยินทุกได้ยินทุกตัวครับนกที่ผมได้คือผมติดไมค์นะครับถึงไม่ติดไมค์ถึงไม่สัญญาณไม่ดีก็ นั่งไม่ไกลครับได้ยินหมดนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นนก เชลยอ่า เจ้าห้วยยางนะครับตัวแรกนี่นะครับผมเฉลยเจ้าห้วยยางปลดล็อก แต้มที่สองได้นกอ่า เจ้าอ่า ห้วยยางแต้มที่สองได้นก อ่าที่ไปวันนั้นนะครับได้นกอ่า มันเป็นนก อ่า อ่างอ่างร้อนครับพี่น้องครับแต่ว่ามันดิ้นครับ ดิ้นเกินหัวแตกครับหัวแตกพังหมดเลยนะครับผมก็เลยปล่อยไปนะครับอ่าเลยเหลือตัวเดียว นะครับ ส่วนตัวที่ ที่สองนะครับที่ท่านเห็น นะครับนกตัวนี้นะครับก็จะเป็น นก เชลย เชลยของ ของเจ้าเงียงนะครับมาที่ผม ไปต่อได้นะครับตัวนี้ไปต่อได้ของของเจ้าเงียงได้หนึ่งตัวจากนั้นก็ย้ายค่ายไปอยู่กับอาจารย์ยันเรียบร้อย นะครับสำหรับนกตัวนี้โทษทีครับผมจำผิดนะครับไปดูในประวัติ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น นกเชลยเจ้าเงียงครับขออภัยครับตัวนี้เป็นเชลยเจ้าเงียง นะครับ บ่อเด็ดบ่อดังนะครับบ่ออีปู <laughs> ที่ผมเรียกกันนะครับอ่า อ่าตัวนี้เจ้าเงียงตัวนี้เป็นเชลยเจ้าน้ำพองตัวที่สามที่ได้ค่ำๆมานั้นนะครับกะว่าจะนอกนิสิตก็ไม่ได้นอกครับ <laughs> นิสิตยังตามมาอีกหนึ่งแต้มค่ำๆนะครับแล้วก็ตัวสุดท้าย นะครับตัวท้ายก็คือปลดล็อกนะครับของเจ้า อุบลนะครับเจ้าอุบลนะครับตอนนี้ขยับมาหาแดดตอนเย็นครับไม่มีเวลาเลยพี่น้องครับ นะนู่นนะครับตากแดดนอนตากแดด นะครับนะเผื่อได้จะเอาลงไปวันอาทิตย์นี้นะครับผมเนาะ เอาละนะครับทีนี้มาดูครับ นกเชลยสี่ตัวนี้ที่ผมเหลือไว้นะครับปล่อยออกประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ผมจำไม่ได้ว่านั่น น่าจะประมาณตัวหนึ่งอะนะครับตัวหนึ่งเชลยเจ้าอ่า เจ้าห้วยยางนะครับที่ได้นั่นนะที่มันร้อนอ่างแต่ว่ามันมันพังครับดิ้นเป็นนกแก่ปลาครับ นะครับดิ้นเกิน นะครับผมก็เลย ปล่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับทีนี้มาดูครับ นกสี่ตัวนี้ถือว่าผ่านหมดเลยครับ ผ่านยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับสูตรการ ดูนกเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ครับก็มาดูตัวแรก นะครับพี่น้องครับซึ่ง ปลดล็อกนะครับพี่น้องครับตัวแรกนะครับนี่คือ เราต้องดูเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นคือเชลยที่เราต่อได้นะครับ มันจะไม่แตกไม่พังเลยครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะหางนะครับ ถ้าเราได้มาส่วนมากเลยหางนี่แหละครับจะเป็น จุดที่ ถือว่า หักเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าการเดินนะครับการเดินในกรงอะไรทุกอย่างนะครับทำให้นกนั้น หางหักครับ ทีเนี้ยนะครับถ้านกหางไม่หักนี่คือเราจะ ตัดอาการสามอย่างที่ผมเคยพูดนะครับให้ให้พี่น้องฟังก็คือหนึ่งก็คืออาการดันกรงใช่ไหมครับ นะเราตัดไปเลยครับ สองนะครับ อาอาการที่นกชนกรงก็คือนกจะหัวแตกครับพี่น้องครับ อ่าแล้วก็อันสุดท้ายก็คือจมูกแตกครับ ถ้านกลักษณะนี้คือมันจะตัดสามข้อนี้ที่ผมใช้วิเคราะห์ถ้าได้ นก ประเภทนี้เราตัดได้เลยนะครับเพราะว่ายังไงก็ไม่เกิดอาการสามอย่างนั้น เกิดขึ้นกับนกแน่นอนนะครับเพราะว่าหางมันไม่หักครับพี่น้องครับ นะ แล้วก็ผมก็สังเกตดู นก นกที่เราต่อได้ด้วยนะครับเชลยนะครับเชลยของของนกที่ฝึก นะครับ อย่างเช่นตัวนี้จะเป็นของ เจ้าห้วยยางนะครับเชลยเจ้าห้วยยาง นะครับนี่ ถือว่าจับเชลยได้โอเคนะครับแต่ตัวที่สองนั้นเป็นเป็นเป็นนกแก่ป่าครับ นกแก่ป่านี่ก็คือมันมีสองข้ออยู่แล้วครับมันมีคือดิ้น กับขึ้นเร็วขันเร็วนะครับนี่ แต่ว่าตัวนี้ก็คือว่าได้ครับ นะนี่คือตัวแรกในการคัดนกเบื้องต้นนะอ่าเราดูตรงนี้ครับถือว่าหางไม่หักเห็นไหมครับ อ่าตอนนี้ที่เหลือก็คือหางไม่หักล้วนๆเลยไอ้พวกหางหักก็คือ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ นะครับจะต้องคัดจริงๆครับไม่ได้คัดแบบ อู้รอฟังก่อนไม่เอาเพราะว่าผมได้ยินหมดแล้วครับนกพวกนี้ได้ยินหมดแล้วว่า ควรเก็บหรือไม่ควรเก็บนะครับ ตัวที่หางหักนั้น ขนาดตัวนั้นก็คือเป็นนกหลอนอ่างนะครับผมยังไม่เก็บไว้เลย นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นนกไม่มีคารมอะไรเป็นนกโล่งๆเฉยๆครับนะช้าๆตัวที่เป็นเฉลยเจ้า เจ้าห้วยยางตัวที่สองของเขานะครับแต้มสอง ผมก็ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะครับในขณะได้ยินมีมีมีหลอนอ่างด้วยนะเพราะว่านกหลอนอ่างส่วนมากมันจะมีความความหมานนะครับความหมานในตัวด้วยแต่มันไม่ผ่านครับ มันหัวแตกครับ หัวแตกจมูกแตกนะมันดิ้นเกินนกแก่ป่าก็ ต้องคืนสู่ธรรมชาติ นะครับอันนี้คือตัวแรก นะครับเห็นไหมครับหางจะไม่หักเลย นะครับอยู่แล้วด้วยนกนะไม่แน่มันอาจจะขันแล้วแหละครับพี่น้องครับแต่ว่าผมไม่ผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับวันนี้อยู่บ้านก็เอาเขาลงมาแบบนี้ก็เลยไม่ได้ฟัง เดี๋ยวค่อยฟังครับแต่ว่าถ้าเห็นนกที่มีลักษณะแบบนี้สวยงามหางไม่หักหางอะไรเงี้ย ถือว่ามาดีแล้วครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ผ่านแล้ว นะครับผ่านแล้ว นะครับเพียงแต่ว่ามันจะ จัดจ้านให้เราตอนไหนอาจจะขึ้นเร็วขึ้นช้าอีกอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าตอนนี้นกตั้งตัวได้แล้ว นะครับเดี๋ยวไปดูตัวที่สองนะครับที่ ผม เก็บไว้นะครับครับก็มาดูอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นนก เฉลยเจ้าเงี่ยง นะครับตัว เดียวนะครับที่ ทิ้งไว้ให้ผมนะครับ ก่อนที่จะ ย้ายค่ายนะครับไปอยู่กับ อาจารย์ยันครับพี่น้องครับนี่ครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ถือว่าได้มานานแล้วนะครับนกก็ดูครับ หางไม่หักครับนี่แหละถือว่าโอเคเลยครับนก สมควรที่จะจะจะเก็บจะเก็บอย่างยิ่งครับพี่น้องครับ นะแต่ก็ตัวนี้อาจจะมีดิ้นอยู่นิดๆครับ แต่ก็เริ่มอยู่แล้วนะครับ นะถ้าเริ่มอยู่แบบนี้ หางไม่หักครับนะถ้าหักก็คือหักตั้งแต่ตอนแรกแล้ว นะครับเนาะอันนี้ อีกหนึ่งตัวนะครับที่ได้มาดูกันหลังจากที่ให้แต่อาหารให้น้ำเฉยๆแล้วก็ ไม่ได้ดูอะไรมากมายครับนก นะครับถือว่าวันนี้แหละได้มา ดูนะครับได้มาติดตาม ดูนกว่ายังไงหางหักหรือเปล่า นะครับแตกพังหรือเปล่านะครับนี่แหละ คือจุดที่ มือใหม่เซียนใหม่นะครับที่ควร ดูนกตัวเองครับนะครับ เห็นไหมอย่างนี้ก็ถือว่า สุดยอดนะครับนกตัวนี้ถือว่าสนับปีกนั้นโอ้โหทียิบครับบ่อนี้บ่อดังนะครับ <laughs> บ่ออีปูนะครับตั้งชื่อกันครับผมอาจารย์แหลมนิสิตนะครับอาจารย์ยันนะครับ ตั้งกันไว้ว่าบ่ออีปูบ่อดังบ่อนี้นะครับ เนาะอ่านี่คือ อีกหนึ่งตัวครับถ้าเห็นลักษณะแบบนี้ก็คือผ่านไว้เบื้องต้นแล้ว นะครับส่วนลายส่วนอะไรที่แต่ละสูตรแต่ละค่ายดูนั้น ก็ค่อยแยกไปดูครับ แต่นกทุกที่นะครับจะเป็นแบบนี้ครับถ้าตัวไหนที่มัน ดิ้นเป็นนะครับไม่แตกไม่พังหางจะยาวอย่างนี้ ทุกป่าทุกจังหวัดทั่วประเทศครับ จะเหมือนกันหมดเลย นะครับส่วนลายนั้นก็ไปดูแต่ละสูตรแล้วครับทีนี้พอนกมันเป็นแบบนี้แล้วค่อยไปคัดลายคัดใจคัด ทุกอย่างที่เราดูแต่ละจุดนะครับเนาะอันนี้ถือว่าผ่านเบื้องต้นนะครับเนาะ ตัวที่สองครับเดี๋ยวไปดู ตัวที่สาม นะครับ ครับมาดูตัวที่สามครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับเป็นนก เชลยนะครับเจ้าสมหมายครับพี่น้องครับ ผมขออภัยบางทีผมลืมกับเจ้าน้ำพองนะสลับกันอยู่เรื่อยครับ <laughs> นกมันมีหลายตัวนะครับเป็นเชลยเจ้าสมหมายครับพี่น้องครับนะลืมไปได้นะครับขออภัยจริงๆนะครับเป็นตัวที่ ผมได้วันนั้นค่ำๆนึกว่าจะชนะเพื่อนแล้วนะครับวันนั้น นะครับนี่สิทธิ์มาตามอีกนะครับหนึ่งแต้มค่ำๆต่ออีกประมาณไม่ถึงสิบนาทีครับ อ่าเห็นไหมครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เจ้าสมัยจับเฉลยผมสามตัวแล้วครับพี่น้องครับ ได้เลี้ยงสองตัวแล้วนะครับนกถือว่าผ่านแล้วนะครับตัวนี้คือตัวที่สามนะครับอันนี้ก็บ่งบอกถึง ถึงนกไอ้นั่นได้นะครับนก นกต่อเรานะครับนะแต่ยังไม่ถึงนกต่อหรอกเรียกเฉยๆครับมันให้มันเป็น คุ้นชินเผื่ออนาคตนะครับนี่นะครับแต่ว่าตัวนี้จะมีดิ้นนิดๆอยู่ครับพี่น้องครับนะเพราะว่าบ่อนี้ผมก็ยังไม่เคยเลี้ยง นะครับอาจารย์แหลมจะรู้ดีครับบ่อนี้ นะครับบ่อ ทางน้ำนั่นเองนะครับทางน้ำลงนะครับจากภู นะครับนกมันจะไปชุมอยู่ข้างล่างตรงนั้นเพราะว่าน้ำมันมันไหลนกก็จะไปกินน้ำกินท่าอยู่ตรงนั้นนะครับข้างล่าง นะครับนี่เห็นไหมครับ อีกหนึ่งตัวนะครับนะ อ่าก็ดิ้นอยู่ครับนกตัวนี้จะมีดิ้นแต่ว่าไม่หักนะครับ นกมันจะดิ้นเป็นครับนกมันจะไม่ดิ้นมั่ว มันจะไม่กวาดหางไปชนมั่วนะครับหางมันก็จะเหลืออยู่ให้เราได้เห็นกัน นะครับตัวนี้คือ ตัวที่สามวันนี้นะครับเป็นเฉลยของเจ้าสมหมายนะครับ <laughs> บางทีต้องขอไปนะพูดถึงเจ้าน้ำพองเจ้าน้ำพองนั้น อ่า ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วนะครับเชลยห้าตัวของเขาก็มีเชลยเขาอยู่นะครับเนาะอ่านี่แหละครับ ตัวที่สามวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูตัวที่สี่ครับพี่น้องครับ ครับมาดูตัวสุดท้องครับผมตัว ที่สี่วันนี้นะครับเป็นเชลย ของเจ้าอุบลนะครับผมเชลยปลดล็อกนะครับ เป็นบ่อเดียวกันกับตัวเมื่อที่สามเมื่อกี้นะครับ แต่รู้สึกว่านกบ่อนี้จะเปรียวจะมีการแบบเปรียวๆนิดหนึ่งครับอย่างเช่นตัวเมื่อกี้ก็เปรียว นะครับต่างกับบ่อสองบ่อแรก นะครับนี่ตัวจะจะเป็นบ่อเดียวกัน นะครับตัวที่สามเมื่อกี้ผมต่ออยู่ข้างล่างตัวนี้ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับขยับเลยไปกันอีกนิดนึง นะครับนี่นะครับสำหรับ เชลยเจ้าอุบลนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ ว่ามันจะหางหักหรือหางไม่หักครับนกตัวนี้ แต่ว่าเวลามันมันแขวนอยู่มันก็ไม่ดิ้นขนาดนี้ครับนกเพิ่งเคยเอาลงมาแบบนี้ครับ นะมันก็เลยแบบอาจจะ ตกใจผมอยู่นะครับตรงนี้นะแต่ถ้ามันหักมันหักแล้วล่ะครับพี่น้องครับ นะไม่น่าจะเกินสองอาทิตย์นะครับนกถ้าดิ้นนะนะ ครับดิ้นแบบเหมือนนกแก่ป่าที่ผมเอามาถ่ายให้ดูนะครับ อ่าอ่าแต่อันนี้ก็ดิ้นแต่ดิ้นไม่หัก ครับนี่เห็นไหม เหยียบแป๊บเดียวนะครับตรงนี้ท่านก็คงจะได้ยินกับผมอยู่นะครับในคลิปเจ้าอุบลเนาะที่แต้มปลดล็อกนะครับแต้ม นั่นก็คือชัวร์ๆเลย นะครับตรงนี้นะครับเนาะนี่แหละครับสี่ตัวหางไม่หัก เลยนะครับผมถือว่า ผ่านเบื้องต้นนะครับสำหรับการดูนก ยังไม่ดูแบบดูลายนะครับท่านสามารถที่จะ ดูแบบนี้ได้เหมือนกันสำหรับ เซียนมือใหม่สำหรับท่านที่ยังไม่เก่งดูลายเนาะแต่ละสูตรแต่ละตำรามีแต่ละค่ายท่านดูยังไม่เก่งก็ให้ดูแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ ให้ดูว่านกไม่แตกไม่พัง เน้นหางไม่หักครับดีที่สุดเลย นะครับอันนี้ฝากไว้เลยนะครับสำหรับ มือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับในการ คัดนกเบื้องต้นนะครับจะต้องดูแบบนี้ครับนกต้องสวยกริบมาเหมือนอยู่ป่านะครับใหม่ๆเลยนี่สำคัญมาก นะครับเนาะอ่ะเอาละครับพี่น้องครับก็เอาไว้ ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อยังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ